ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล ฉูสละครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ชูสละครับสเปอร์เปิดตัวโทมัสแฟรงก์กุนซือใหม่คุมทัพลุยพรีเมียร์ลีกและ ยู ซี แอล ท็อตแนมสเปอร์ประกาศแต่งตั้งโทมัสแฟรงก์เป็นเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนำทีมลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก พร้อมเปิดใจสุดตื่นเต้นเตรียมนำไก่เดือยทองเล่นเกมบุกสนุกยิ่งกว่าเดิมท็อตแนมสเปอร์ทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดตัวโทมัสแฟรงค์ในฐานะเฮดโค้ชคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วทั้งนี้ไก่เดือยทองประกาศแต่งตั้งแฟรงค์คุมทีมแทนที่อังเก้ปอสเตโคกลูด้วยสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาก่อนที่ชาวเดนิชในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีจะเดินทางมาเปิดตัวที่สโมสรอย่างเป็นทางการมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของสโมสรแห่งนี้ผมตั้งตารอคอยกับความท้าทายครั้งใหญ่การได้ร่วมงานกับผู้เล่นเจ๋งๆที่นี่เรามีขุมกำลังนักเตะที่ยอดเยี่ยมเป็นกลุ่มนักเตะที่มีความสามารถสูงผมตื่นเต้นสุดๆเลยเรามีความตั้งใจจะเล่นฟุตบอลเกมบุกในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรแห่งนี้เป็นสโมสรที่เน้นเกมบุกอยู่แล้วและผมคิดว่าในขุมกำลังนักเตะชุดนี้มีศักยภาพด้านนี้สูงซึ่งนั่นถือเป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นมากๆพวกเขาได้แสดงให้เห็นตลอดสองซีซั่นที่ผ่านมาแล้วว่าพวกเขาทำประตูได้อย่างมากมายซึ่งผมเองก็ชอบทีมที่ทำประตูเยอะๆอยู่แล้วและผมอยากจะช่วยยกระดับด้านนี้ให้สูงยิ่งขึ้นอีกโทมัสแฟรงค์เปิดใจสำหรับท็อตแนมสเปอร์ซึ่งเป็นแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาลล่าสุดจะเปิดฉากพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ด้วยการเปิดบ้านรับมือเบิร์นลี่ทีมน้องใหม่ในวันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคมนี้และได้โควต้าไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าอีกด้วย ฉูสละครับทางการบาร์เซโลนาคว้าโจนกาเซียจากเอสปันยอนลุ้นแย่งมือหนึ่ง บาร์เซโลนายืนยันคว้าตัวโจนกาเซียในทวารจอมหนึ่งจากเอสปันยอนเรียบร้อยหลังโชว์ฟอร์มสุดยอดกับทัพนกแก้วโดยเข้ามาลุ้นเบียดแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับมาร์คอังเดแทรสเตเกนและวอยเชคเชสนี่บาร์ซ่าประกาศคว้าตัวโจนกาเซียผู้รักษาประตูชาวสเปนิชจากเอสปันยอนมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ เก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทพร้อมจะหลดปากกาเซ็นสัญญากัน หก ปีหรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสามสิบเอ็ด การย้ายทีมของมือกาในวัย ยี่สิบสี่ ปีเชื่อว่าจะย้ายมาเป็นมือหนึ่งแทนที่มาร์คอังเดแทรสเตเกนที่มีอนาคตในถิ่นคัมป์นูไม่แน่นอนกาเซียกล่าวหลังจากอำลาเอสปันยอนที่ปลุกปั้นเขามาว่า วันนี้ผมต้องบอกลาสโมสรที่ผมอยู่มาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี ตลอดเวลาผมพยายามพัฒนาขึ้นในทุกๆวัน ผมรู้สึกภูมิใจเสมอที่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้เสมอมา ตอนนี้ผมเริ่มต้นความท้าทายใหม่ ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง แล้วเจอกันใหม่ และหลังจากเปิดตัวกับบาร์เซโลนาเจ้าตัวกล่าวว่า ผมตั้งตารอได้แบ่งปันช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมแบบนี้กับพวกคุณ มันคือโปรเจกต์ที่น่าทึ่งร่วมกับทีมที่ยอดเยี่ยม และอุดมไปด้วยแข้งหนุ่ม ซึ่งผมรู้จักมาก่อนอยู่แล้วอยากร่วมงานใจจะขาด ผมมองตัวเองเป็นโกลที่เล่นด้วยความกล้า ปฏิกิริยาไว และพยายามตัดบอลกลางอากาศเสมอ สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา กาเซียลงเฝ้าเสาในเกมลีกให้กับเอสปันยอนครบทั้ง สามสิบแปด นัด และอยู่ในสนามครบทั้ง สามพันสี่ร้อยยี่สิบ นาที เสียไป ห้าสิบเอ็ด ประตู จนกลายเป็นผู้รักษาประตูที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ชูสไลด์ครับฟอเรียนเวียสเปิดตัวลิเวอร์พูลค่าตัวทุบสถิติสโมสร หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลเปิดตัวฟอเรียนเวียสอย่างเป็นทางการ หลังคว้าตัวมาจากเลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวรวม หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ สร้างสถิติใหม่แพงสุดของสโมสร เซ็นยาวถึงปี สองพันสามสิบ พร้อมเผยเป้าหมายใหม่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หลังพาห้างขายยาคว้าดับเบิลแชมป์ซีซั่นก่อนลิเวอร์พูลสโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวฟอเรียนเวียส สตาร์ตัวรุกทีมชาติเยอรมนี ที่ย้ายจากเลเวอร์คูเซ่นอย่างเป็นทางการแล้ว ดาวเตะจอมเทคนิคในวัย ยี่สิบสอง ปี จะลงปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา ห้า ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ ด้วยค่าตัวการย้ายทีมอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ หรือประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาท บวกกับโบนัสอีก สิบหก ล้านปอนด์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยสี่ ล้านบาท ซึ่งถือเป็นสถิตินักเตะแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเลยทีเดียว ผมมีความสุขและรู้สึกภูมิใจมากๆ ในที่สุดทุกอย่างก็เรียบร้อย ผมเฝ้ารอสิ่งนี้มาอย่างยาวนาน ผมมีความสุขจริงๆ ผมตื่นเต้นมากๆ กับความท้าทายใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า ผมอยากเจอสิ่งแปลกใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม ดังนั้นการย้ายจากบุนเดสลีกามาสู่พรีเมียร์ลีก ถือเป็นอีกสิ่งที่ผมคิดมาตลอด ผมเคยคุยกับนักเตะบางคนที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีก ซึ่งต่างก็บอกกับผมว่าผมเหมาะกับที่นี่คุณสามารถสนุกกับทุกเกม ซึ่งผมก็ตั้งตารอเลยกับการเล่นนัดแรก ฟลอเรียนเวียสเปิดใจ สำหรับผลงานของเวียสตลอด หก ฤดูกาลกับห้างขายยานั้น เจ้าตัวลงสนามไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นัด พร้อมกับทำไป ห้าสิบเจ็ด ประตูกับอีก หกสิบห้า แอสซิสต์ ช่วยทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน และ เดเอฟเบโพคาลแบบไร้พ่าย อย่างละหนึ่งสมัยด้วยกัน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม